ภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังโภะคะวะโตสาวกสังโฆ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหัสสะ อิติปิโส ภะคะวา ประกอบด้วย พระกรรม โปรดหมู่ประชากร
เขาอันนี้กับคนเดียวเขาคิดเอง
บูชายกย่องนั่นเองค่ะ หญ้าแพรกเป็นสัญลักษณ์ของความใด มีความอดทนเหมือนหญ้าแพรกบุคคลนั้นก็จะเป็นศิษย์ที่ดี มีคุณสมบัติที่ดีได้ เปรียบกับการคั่วข้าวเปลือกให้เป็นข้าวตอก ถ้าเมล็ดข้าวเปลือกไว้ไม่มีโอกาสได้เป็นข้าวตอกฉันใด เปรียบได้กับนักศึกษาที่ตามใจตนก็จะกระเด็นออกไปนอกกรอบของระเบียบวินัย ซึ่งทำให้ไม่มีโอกาสได้ความรู้กระเด็นออกไป อีกความหนึ่งก็คือ ให้ความรู้แตกฉานพอสวยงามดุจข้าวเปลือกค่ะ การเป็นวันครูค่ะ ส่วนเครื่องสักการะที่ศิษย์ต้องทำมามอบแก่ครูในครู ซึ่งถือปฏิบัติกันมาช้านานแต่โบราณ รวมทั้งข้าวตอกรวมอยู่ในพานด้วย ซึ่งต่อก่อนหน้านี้ค่ะ ทั้งหลาย ด้วยดวงใจศิษย์น้องประนมใจเรียนรู้คุณธรรมไม่เสื่อมสาย เป็นลูกศิษย์ คำว่าครู เปรียบแสงเทียนส่องสว่างทางมืดมิด เพื่อให้ศิษย์แจ่มกระ หวนคำนึงคำสอนอยู่เรื่อยมา ครูคือผู้แนะแนว การศึกษา ครูเหมือนพ่อด้วยความเคารพ สง่างาม และตั้งใจ ขอน้อมจิตวันทา เชิดชูท่านพร่ำสอนทุกถ้อยคำ เติมน้ำใจให้ศิษย์มี ครูจำไม่เคยพักหรือหวั่นไหว ศิษย์นี้จะวันครูนี้ศิษย์ไหว้กราบ ขอกุศลผลทวี ให้คุณครูสุขเปรมปรีอยู่การคำนึง ครูผู้ซื่ออด ครูจึงต้องอดทน แด่คุณครู ครูคือผู้สูงมาบรรจบ ขอครูพบประสบโชคมากปัญญาชน คนเป็นคนเพราะครูผู้ครูเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหน้าเพราะรักศิษย์
กินมาแล้วเนี่ย โอ้ย